สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้นะครับก็มาในแนวเฉพาะกิจอีกแล้วนะครับ เพราะว่าไปเจอที่ฟาร์ม rune ที่ใหม่อีกหนึ่งที่หนึ่งนะครับ เป็นแบบกระโดดเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ตัวนี้ผมลองพยายามดูแล้วก็มีความยากถ้าให้จัดเลเวลนะ ตัวนี้จะอยู่ใน จาก แปดเต็มสิบแล้วกันนะครับ ระดับความยากอยู่ที่ระดับแปดเลยนะ แต่ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมของผมเนี่ยค่อนข้างเทพอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครทำจนชินแล้วเนี่ยจะสะดวกมากๆเลย เพราะว่าตรงนี้วิ่งตรงมาอย่างเดียวเลยนะครับ จากจุดวาร์ปจุดแรกนะครับ ก็ เดี๋ยวจะโดดให้ดูก่อนนะครับ ผมก็ใช้เวลาอยู่พักหนึ่งเลยแหละก่อนจะเข้าใจ เนี่ยนะครับ กระโดดขึ้นมามันจะมีเหลี่ยมอยู่นะฮะ ตอนแรกเราไม่รู้นะว่ามันจะต้องโดดที่เหลี่ยมใช่ไหมฮะ มันจะมีเหลี่ยมอยู่ทางด้านขวา อ่ะเดี๋ยวตรงนี้มีเหลี่ยมทางด้านขวานะครับ อ่า พยายามกระโดดขึ้นไปให้ได้แล้วมาพักตรงนี้นะครับ พยายามพักตรงนี้แล้วฉีกขวาครับ แล้วก็ตบกับซ้ายนะครับ กระโดดสองชั้นอย่างเร็วนะฮะ อ่า ก็จะขึ้นมาได้ครับผม อ่า แล้วก็ตรงมามุมไหนก็ได้ครับ ผาไหนก็ได้อยากโดดผาไหนโดดได้เลยครับ อันนี้ตามสะดวกเลยนะครับ อ่า อีกส่วนหนึ่งที่ที่อยากจะชี้แจงนะครับ เรื่องของเวลานะครับ อันนี้ผมใช้ดาบเหล็กใหญ่เนาะ มันจะกินเวลาค่อนข้างเยอะ เพราะว่า มันไปตี monster ค่อนข้างช้านะครับ ตีโดนแรงแต่โดนช้านะครับ ถ้าใครเพื่อนๆที่มีดาบที่เร็วกว่านี้ อย่างเช่นพวกคันตนะนะครับ หรือว่าหอกที่มีวงการโจมตีที่กว้างกว่านี้และตีได้เร็วกว่านี้นะครับ จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถฟาร์มได้ไวขึ้นนะครับ ทางนี้เป็นทฤษฎีของทางผมนะครับ ส่วน เวลานะครับ ยาวนานมากน้อยแค่ไหนนะครับ ให้ดูของผมเป็นที่ตั้งเนาะ ว่าผมโดดไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ แล้วได้ rune เมื่อไหร่ อันนี้ไม่ได้ตัดต่อนะครับ อันนี้คือเวลาจริงเลยให้คุณผู้ชมได้ดูกันไปเลยนะครับ ว่าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ ทั้งนี้ความช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับอาวุธของคุณผู้ชมนะ ผมขอเน้นตรงนี้นะ ถ้าคุณผู้ชมใช้คันตนะนะครับ หรือว่านากาคิบะอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็จะเร็วขึ้นนะครับ อ่า ของผมค่อนข้างใช้เวลาเลยเห็นไหมฮะ นี่ก่อนจะเข้านะครับอ่าพอเข้าเสร็จรอสักนิดนึงให้ตัวเลขมันหยุดวิ่งนะครับ แล้ว กลับไปที่จุดพรครับ อ่าทีนี้ผมจะวิ่งให้คุณผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เผื่อใครอยากได้แบบ slow motion นะครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะฮะ ตรงนี้คุณผู้ชมสังเกตว่าจะเดินง่ายกว่านะครับ เพราะว่าออกมาแล้วก็ตรงอย่างเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะโดดแบบ slow motion ให้ดูนะครับ จะได้ชี้จุดกันง่ายๆว่าโดดยังไงนะครับ เผื่อใครจะไปฝึกนะครับ อ่า ทีนี้โอเค เรามาเริ่มต้นกันครับ กระโดดนะครับ กระโดดสองชั้นนะครับ หาเหลี่ยมนี้ให้ได้ครับ พยายามเก็บเหลี่ยมนี้ให้ได้ อ่า โดดอีกชั้นหนึ่งนะครับ ไม่ได้ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ โอเค โดดนี้นะครับ นี่นะครับ พยายามเก็บเหลี่ยมนี้ให้ได้นะครับ อ่า พอได้เหลี่ยมนี้ปุ๊บ กระโดดสองชั้นเร็วๆเลยครับ อ่า เดินวิ่งเลยมาก่อนนะครับ มาพักแล้ววิ่ง ออกขวาไปครับ ตีซ้าย โดดสองชั้นแบบเร็วครับ อ่า โอเค ทีนี้ก็ผ่านมาได้แล้วครับ ตรงนี้ถ้าขึ้นมาได้ก็สบายแล้วครับผม โอเค ทีนี้ก็ลงไป ลงสะดวกลงตรงไหนลงได้เลยครับ อ้าว เลยครับ โอเค จะจบคลิปสวยๆซะหน่อย อ่า ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ